สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับ by อาจารย์เติ้งนะครับ วันนี้ครับก็เป็นคลิปเฉพาะกิจนะครับของวันที่ 12 ตุลาคม 2565 นะครับ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านนะครับรวมถึงแฟนคลับ FC ที่ติดตามรายการมาตลอดนะครับ เช่นเคยครับ ทุกวันพุธนะครับ เราก็จะมาอัปเดตแนวโน้มทองคำกันว่า หลังจากช่วงวันนี้ไปนะครับ พุธพฤหัสแล้วก็ศุกร์นะครับ ทองคำครับจะเป็นอย่างไรกันต่อนะครับ แน่นอนครับในช่วง 2 วันที่ผ่านมานะ ทุกท่านคงเห็นแล้วว่าทองคำครับ มันก็ปรับตัวลงต่อนะครับ ตามเทรนขาลงระยะกลางนะครับ แล้วก็มาถึงเป้าหมายที่ผมให้เอาไว้นะครับ มาแตะจุดต่ำสุดเนี่ยได้ราคา 1,660 เหรียญนะครับ ปัจจุบันนะครับทองคำก็มีการดีดตัว rebound ขึ้นมาได้บ้างนะครับ อยู่ตอนนี้ก็ป้วนเปี้ยนที่ประมาณ 1,668 เหรียญนะครับ อ่ะแล้ว 2-3 วันนี้นะครับ ทองคำจะเป็นยังไงกันต่อนะครับ ผมมาสรุปให้แบบสั้นๆเลยนะ แล้วก็นักลงทุนทองคำทุกท่านครับ สามารถนำไปปรับใช้นะครับ หรือว่านำไปใช้เปรียบเทียบศึกษาในเรื่องของการลงทุนทองคำได้นะครับ เอาไปใช้ได้นะครับ ในช่วงของวันที่ 12 จนถึงวันที่ 14 ตุลาคม 65 เท่านั้นนะครับ เริ่มเลยนะครับ ข้อที่ 1 ครับ ปัจจุบันนะครับ ทองคำนะ ก็เป็นเทรนขาลงระยะกลางอยู่นะครับ แต่ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยมันเสียสมดุลแล้วนะครับทำให้จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยหรือว่าจุดสับขาหลอกครับ ตอนนี้นะย้ายตำแหน่งนะครับ มารออยู่ที่ราคา 1,705 เหรียญนะครับ ส่วนเทรนขาขึ้นระยะยาวนะครับ ก็ยังคงทำงานแบบปกตินะครับ ไม่เสียสมดุล ข้อที่ 2 ครับ ถ้าเกิดออกมาทรงนี้นะครับทำให้สามารถพยากรณ์แนวโน้มทองคำได้ว่าครับ ในช่วง 2-3 วันต่อจากนี้นะครับ ทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะ rebound กลับตัวขึ้นไปได้บ้างนะครับ โดยมีกรอบแรกเนี่ยที่ทองคำจะสามารถ rebound ขึ้นไปถึงเนี่ยอยู่ที่ 1,685 จนถึง 1,690 เหรียญนะครับ แล้วก็กรอบที่2เนี่ยอยู่ที่ราคา 1,700 จนถึง 1,705 เหรียญนะครับ เพื่อทดสอบการเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางในรอบแรกนะครับ ข้อที่ 3 ครับ แต่ถ้าเกิดราคาทองคำนะครับ ยัง rebound ขึ้นไปนะครับ ไม่ผ่านด่าน 1,705 เหรียญนะครับ ทองคำยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงต่อได้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยสามารถย่อตัวลงมาเนี่ยหลุดต่ำกว่าราคา 1,660 เหรียญได้ครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์เติ้งฟันธงครับ 99% เลยนะครับ ว่าทองคำนะครับลงต่ออย่างรุนแรงแน่นอนนะครับ มีโอกาสที่จะลงต่อเนี่ยได้ถึงกรอบราคา 1,636 จนถึง 1,640 เหรียญนะครับในกรอบแรกฟลุกจริงๆครับอาจจะลงได้ถึงราคา 1,628 เหรียญเลยนะครับ ข้อที่ 4 ครับ แปลว่าใน 2-3 วันนี้นะครับกรอบราคาทองคำครับก็จะวิ่งเคลื่อนไหวในกรอบราคา 1,660 จนถึง 1,672 เหรียญนะครับทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับทองคำครับก็จะมีแนวโน้มไปต่อข้างนั้นทันทีนะครับ ข้อที่ 5 ครับ จุดตั้งเปิดซื้อนะครับหรือว่าใครอยากจะไล่ซื้อราคาเนี่ยก็ให้ตั้งเปิดซื้อ buy stop รอนะครับเพื่อเก็งกำไรขาขึ้นนะ ไม้แรกเลยครับอยู่ที่ราคา 1,672 ทะลุขึ้นไปได้นะครับก็รอปิดกำไรที่ราคา 1,677 จนถึง 1,679 เหรียญนะครับไม้ที่ 2 ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ที่ราคา 1,677 นะครับทะลุขึ้นไม่ได้รอปิดกำไรที่ราคา 1,682 จนถึง 1,684 ไม้ที่ 3 ครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,682 นะครับทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1,687 จนถึง 1,689 ไม้ที่ 4 ครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,689 นะครับทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1,694 จนถึง 1,696 แล้วก็ไม้ที่ 5 ครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,696 นะครับทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1,700 จนถึง 1,705 เหรียญได้เลยนะครับแล้วก็แน่นอนว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยสามารถปิดตลาดยืนเหนือ 1,705 เหรียญได้นะครับทองคำก็จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางอีกครั้งหนึ่ง ข้อที่ 6 ครับ ใครรอซื้อของถูกนะครับรอราคาทองคำเนี่ยย่อตัวลงมาก่อนนะตั้งเปิดซื้อ buy limit รอไว้ครับที่ราคา 1,651 1,644 1,636 แล้วก็ 1,626 เหรียญนะครับทั้ง 4 ไม้นี้ครับเป็นจุดเด้ง rebound นะครับ ข้อที่ 7 ครับ ใครต้องการเปิดขาย sell นะครับเพื่อเก็งกำไรขาลงนะให้ตั้งเปิดขาย sell stop รอไว้ครับที่ราคา 1,660 เหรียญนะครับหลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1,654 จนถึง 1,656 ไม้ที่ 2 ครับตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,654 นะครับหลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1,648 จนถึง 1,650 เหรียญนะครับไม้ที่ 3 ครับตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,648 นะครับหลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1,641 จนถึง 1,643 เหรียญนะครับไม้ที่ 4 นะครับตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,643 นะครับหลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1,636 จนถึง 1,638 แล้วก็ไม้ที่ 5 ครับตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,636 นะครับหลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1,628 จนถึง 1,630 เหรียญได้เลยนะครับ อ่ะสรุปคำแนะนำวันนี้ให้นะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับ อาจารย์เติ้งครับยังคงแนะนำให้นักลงทุนครับใน 2-3 วันนี้นะ ยังเน้นฝั่งเปิดขาย sell เอาไว้ก่อนนะครับ รอทองคำเนี่ยมัน rebound ขึ้นไปนะครับ ซึ่งมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปนะครับ ทดสอบด่าน 1,705 เหรียญนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเห็นทองคำเนี่ยมัน rebound ขึ้นไปนะครับ พยายามเปิดขาย sell เนี่ยสวนทางลงมาก่อนนะครับ เรามีจุด stop loss หรือจุดตัดขาดทุนเนี่ยอยู่ที่ 1,705 เหรียญ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเทียบกับราคาปัจจุบันตอนนี้มันยังไกลกันอยู่นะครับ ฉะนั้นแล้วถ้ามีโอกาสที่จะเสี่ยงเปิดขาย sell เพื่อทำกำไรขาลงได้นะครับ ที่สำคัญครับ ตราบใดที่ทองคำเนี่ยมันยัง rebound ไม่ผ่าน 1,705 เหรียญนะครับ อาจารย์เติ้งฟันธงได้เลยว่ายังไงทองคำไม่มีวันขึ้นจริง ๆ เด็ดขาดนะครับ จนกว่าจะผ่าน 1,705 เหรียญขึ้นไปได้ แต่ที่สำคัญครับ ถ้าเกิดทองคำหลุดต่ำกว่า 1,660 เหรียญลงไปได้ด้วยนะครับ แนะนำว่าเปิดขาย sell แบบหมดหน้าตักได้เลยนะครับ ท่านสามารถทำกำไรแบบสั้นๆได้ เนื้อเนื้อเน้นๆเลยนะครับ ถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า 1,660 เหรียญลงไปได้นะครับ โอเค แต่ถ้าเกิด ผมคำนวณผิดพลาดเกมมันพลิกนะครับ ทองคำเนี่ยมันทะลุ 1,705 เหรียญขึ้นไปได้นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่มี sell ติดอยู่นะครับ อาจจำเป็นต้องตัดขาดทุนหรือว่า stop loss ไปก่อน แล้วก็กลับหน้าเล่นเป็นฝั่งเปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปแทนนะครับ ถ้าเกิดทะลุ 1,705 เหรียญขึ้นไปได้นะครับ โอกาสที่มันจะลากขึ้นเนี่ยไปถึงระดับ 1,730 จนถึง 1,735 เหรียญเนี่ยมีสูงมากนะครับ โอเค จบสำหรับ Gold Spot นะ ทีนี้มาดูในส่วนของทองคำแท่งออนไลน์ 96.5 กันบ้างนะครับ ผมสรุป 3 ข้อใหญ่ ๆ ด้วยกันนะครับ ข้อ 1 เลยนะครับ ตอนนี้ทองคำแท่งออนไลน์ 96.5 นะครับ ยังเป็นขาลงเต็มตัวอยู่นะครับ ตราบใดที่ราคาทองคำแท่งเนี่ยยังไม่สามารถ rebound ขึ้นไปยืนเหนือ 30,300 บาทต่อบาททองได้นะครับ ทองคำยังเป็นขาลงต่อไปต่อนะครับ เป้าหมายกำไรขาลงครับ ยังรออยู่ที่ 29,600 จนถึง 29,800 บาทต่อบาททองนะครับ แต่ถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยมันสามารถ rebound ทะลุ 30,300 บาทขึ้นไปได้นะครับ แน่นอนว่าทองคำเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นนะครับ ทองคำมีโอกาสจะไปต่อได้ถึงประมาณ 30,500 จนถึง 30,700 บาทต่อบาททอง ข้อที่ 2 ครับ จุดเปิดขาย sell นะครับ คือถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยมันย่อตัวลงมาเนี่ยหลุดต่ำกว่า 29,900 บาทลงมาได้นะ ก็เสี่ยงเปิดขาย sell ตามลงมาได้เลยนะครับ เป้าหมายกำไรเนี่ยอยู่ที่ 29,700 จนถึง 29,800 บาทต่อบาททองนะครับ แล้วถ้าเกิดทองคำเนี่ยสามารถย่อตัวลงมาเนี่ยหลุดต่ำกว่า 29,700 บาทลงมาได้ด้วยนะครับ ก็เปิดขาย sell ตามลงมาอีกนะครับ เป้าหมายกำไรอยู่ที่ 29,500 จนถึง 29,600 บาทต่อบาททอง แล้วก็ข้อที่ 3 ครับ ถ้าเกิดทองคำ หลุดต่ำกว่า 29,500 บาทได้ด้วยนะครับ อันนี้แหละชาวดอยต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษนะครับ เพราะถ้าเกิดมาหลุดต่ำกว่า 29,500 บาทลงไปได้จริงนะครับ คือทองคำเนี่ยน่าจะปรับตัวลงแบบลึกๆเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยพยายามกันพอร์ตเอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดทองคำหลุดต่ำกว่า 29,500 บาทนะ ทองคำมีโอกาสจะลงไปถึงประมาณ 29,300 จนถึง 29,400 บาทต่อบาททองนะครับ ฟลุกจริงๆนะครับ อาจจะไปจบที่ราคา 29,200 บาทต่อบาททองนะครับ ก็สำหรับคลิปเฉพาะกิจก็คงมีแค่นี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรหาผมโดยตรงครับ ก็คือที่เบอร์ 0659425654 นะครับ หรือ ID Line ผมครับเติ้งครับ T Thailand ครับ ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับ ก็คงมีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ